มันหายไปแล้วโอ้ เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่ในแมป Dangerous Night ซึ่งเราต้องเอาชีวิตรอดในแมปนี้ให้ได้ ด้านขวาบนจะมีตอนกลางวันกับตอนกลางคืนบอกด้วยนะทุกคน แล้วก็เหมือนจะมีหลอดอาหารกับหลอดน้ำด้วย เนื้อหาเกมก็ประมาณว่า เราต้องเอาชีวิตรอดจาก สัตว์ร้ายในตอนกลางคืนให้ได้ โดยตอนกลางวันเราต้องไป เอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่ง dungeon ของเรานั่นเอง ไม่ใช่ dungeon สิ บังเกอร์เขาเรียกว่าบังเกอร์นะ ตอนนี้จะผ่านไปครึ่งวันแล้ว ผมยังไม่ได้ของอะไรเลย หวัดดีเพื่อน ว่าแต่ไอ้น้ำกับอาหารเราจะหาได้จากที่ไหนอะ ในนี้มีหรือเปล่า อ้าว แล้วประตูไม่ต้องเปิดเหรอ เข้าได้อย่างนี้เลยนะ เราเอาอะไรไปดีนะ เตียงดีไหมทุกคน อันดับแรกเราต้องมีที่นอน เราต้องมีเตียงก่อน กด C เพื่อเก็บไอเทม โอเค เราเอาเตียงก่อน เราว่าวันแรกเราน่าจะได้แค่เตียงเนี่ยแหละ เพราะว่ามันจะผ่านไปครึ่งวันแล้ว แล้วตัวเราก็เดินช้าซะเหลือเกิน แล้วด้านขวานู้นอะไรอ่ะ เป็นคนเหรอ นู่นอ่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เอ๊ะสวัสดีเพื่อน อ้าวทำไมพวกนายมีกรอบรูปภาพติดที่หัวเต็มไปหมดเลย เมื่อไหร่กันที่เราจะเดินถึง ที่แบบเราเดินไปแค่รอบเดียวก็แบบหมดไปครึ่งวันแล้วนะทุกคน เปิดประตูฟืบแล้วนี่คืออะไร doorbell กระดิ่งเหรอ มันคืออะไร doorbell อะไม่รู้ ปิดก่อน เอาละเราได้เตรียมแล้ว ไหนดูห้องเราสิ unlock room 2 ต้องซื้อสินะ อันนี้คืออะไร ห้องน้ำ เราต้องฉี่ด้วยเหรอ ต้องขับถ่ายได้ไหม เตียงของเราวางไว้ตรงไหนดี เฮ้ย ในกำแพงมีอะไรเขียนด้วย เฟอร์นิเจอร์ใหม่โกดัง ประตูเปิดได้เฉพาะกลางคืน เอ๋อ๋อโอเค เราปิดแล้ว 30,000 ไลค์เพิ่มระบบ craft อู้ มีระบบ craft ด้วยเหรอ ตอนนี้กี่หมื่นไลค์แล้ว 45,000 ไลค์มีอาวุธใหม่ อาวุธใหม่ เราเอาอาวุธไปสู้คนอื่นได้อย่างนั้นเหรอ หรือว่าไปสู้กับสัตว์ประหลาดตอนคืน หน้าตาของเจ้าสัตว์ประหลาดเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยนะ งั้นวางเตียง วางตรงกลางไหมให้มันดูแบบ มีชั้นมีเชิงหน่อย ปึ๊บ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  เฮ้ยเอ๊ะถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย วางตรงนี้เลย กดอะไรวาง กด C โอเค ที่นอนเราได้นอนแล้ว โอ้เรานอนได้ด้วย แล้วเหลือเวลาอีก นิดนึง น่าจะทันอยู่ ปิดประตู ปิดประตู จะทันไหม เราจะไปเอาโต๊ะ หรือว่าเอา เก้าอี้ดี แต่กลัวเวลาไม่ทันเหลือเกิน วิ่ง วิ่งหน่อย ขอไวกว่านี้ได้ไหม จะทันไหมเนี่ย โอเคเข้ามาแล้ว เราต้องหยิบอะไรก็ได้ที่เราหยิบได้ไวที่สุดอันนี้คืออะไร หยิบได้ไหม ไม่ได้ ทีวี โอเคทีวี เราต้องมีทีวีดู น่าจะทันอยู่ทุกคน น้ำกับอาหารก็ไม่ลดไวมากนะ นี่ผ่านไปวันหนึ่งเราแบบเพิ่งลดไป 5% น่าอยู่ได้เป็น10วันเลยน้ำอาหารเรา เสียงอะไรอ่ะ ผมแบบ ตกใจเสียงตึกตักตึกตักมากๆอู้ บ้านนู้นเขาเอาพาเลทมาวางกั้นหน้าบ้านเลยนะแล้วเขาจะออกยังไง โอเคเราเข้ามาทานตอนคืน ทีวีวางตรงนี้ แล้ว มันเอาขึ้นเอาลงยังไง ไม่ใช่ อันนี้มันซ้ายขวาซ้าย โอ้ยเสียงอะไร ลองกด C สิ C อีกรอบหนึ่ง ไม่เห็นได้เลยทุกคนมันวางยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไง โอ้โหเกมมันข้างแบบเล่นยากอยู่นะ แต่ว่าทีวีเรากลับหัวหรือเปล่า ทีวีเราน่าจะกลับหัว ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะ อะไร โอเคได้ละ วางตรงนี้เลย เปิดได้ไหมทีวี ปึ๊บ อู้เปิดทีวีได้โอ้ปิดปิดปิดเสียงลิขสิทธิ์ โอ้เกือบละทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องนอนรอถึงตอนเช้า ว่าแต่ในห้องเรา ต้องเอาอะไรมาเพิ่มอีกเราต้องมีห้องน้ำไหม เฮ้ย เฮ้ย ใครเคาะบ้านเรา ว่าไง อย่าออกจากบังเกอร์ดูแลตัวเองด้วยตรวจพบกิจกรรมของสัตว์ประหลาด ชื่อตัวอะไรอ่ะ จัมเปอร์ list of trust player อ๋อ เราสามารถเอาเพื่อนเรามาอยู่ในบังเกอร์เราได้ด้วยนะ ตอนนี้เราต้องรอตอนเช้าทุกคน พรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยผมว่าน่าจะไปเอา ห้องน้ำไหมเราต้องมีห้องน้ำวางตรงนี้ ตรงนี้น่าเป็นโซนห้องน้ำของเราอันนี้ spin part ห้องข้างหลังเนี่ยน่าจะมีแบบไม่ต้องเสียตังค์ไหมปลดล็อกอะ เราน่าจะต้องอยู่รอดไปหลายๆวันหรือเปล่า ฉันต้องการไปข้างนอกแล้วน่ะเปิดประตูดูสิ เอ๊ะ ไม่เห็นมีตัวอะไร ปิด เปิดปิด เฮ้ย ทุกคน เอาไปเปิด ปิด ทำไมเสียงหัวใจเต้นอะ มีตัวอะไรอยู่แถวนี้เหรอ เอาใหม่เปิดเฮ้ย โอ้เกือบตายทุกคน jump scare นี่สินะที่เรียกว่า jumper อะ เกือบตายเอาใหม่ ปึ๊บ เงียบ <laughs> ยังไม่ตายนะทุกคน เหลือ100เต็มเฮ้ย What the fuck What the hell อะไรอยู่ข้างบนทุกคน ช่วยผมด้วยอะไรอยู่ข้างบนไม่รู้ มันอยู่บนหัวถ้าเราเปิดประตูไปอีกทีหนึ่งมันน่าจะง่ำเราหรือเปล่า ปึ๊บ ปิด โดดโดด นี่โดดชนไปเลย อ่ะ มันยังอยู่เลยทุกคนต้องรอเช้าหรือเปล่า แล้วหัวใจเต้นแรงมากแบบ ตื่นเต้นสุดๆเปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิด วืบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแล้วใคร กระดิ่งอะไรเมื่อกี้ทำไมกระดิ่งเสียงดังมาจากข้างหลังอะกระดิ่งอะ มันหายไปแล้วโอ้ ปิดเลย ทุกคนเหมือนเวลามันหลอกเราเนี่ยอาหารกับน้ำเราจะลดลงเรื่อยๆเลยนะ ใกล้เช้าแล้ว คืนนี้เราโดนไป2รอบตกใจหมดเลย ฉันอยากได้ทอยเลทอะมาอุ๊ยไก่ขัน แสดงว่าเช้าแล้วออกได้ยัง โอเคออกแล้วนะ อู้ เมื่อกี้มีตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วยเฮ้ยทุกคนข้างล่างเครื่องบินจะปล่อยอาหารและน้ำในถนน อีก20วิ โอ้เครื่องบินมา ไหนน้ำและอาหารของฉันอยู่ไหน โอ้ต้องรอ4วินะทุกคน3แสดงว่าเราต้องแย่งกับพวกนี้ใช่ไหมเปิดเลย โอ้นี่น้ำอาหารอู้ เอาน้ำเอาน้ำ พิซซ่าพิซซ่าโอ้ทำไมเขาเก็บไวจังอะ ส้ม ปึ๊บ โอเค ทอเลตอยู่ไหน นี่ เอาอันนี้เลย ปึ๊บเราต้องการห้องน้ำ เราต้องการโถฉี่ก่อนไหมเอาโถฉี่ไปก่อนดีกว่า เอาเราเอาโถฉี่ไปไม่ได้หรอ เราต้องขับถ่ายก่อนหน้าอันดับแรกอะ โถฉี่โอเคเราเอาโถฉี่ก่อน เราต้องการขับถ่าย คือเราอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่มีโถฉี่แต่สมมุติเรา ไม่ได้อาบน้ำเนี่ยเรายังอยู่ได้ทุกคน เอาโถฉี่เสร็จเดี๋ยวเราไปเอาที่อาบน้ำกันต่อนะทุกคน เราลืมปิดประตูงั้นเหรออ่ะโอเค เราไปเอาที่อาบน้ำปิดประตู เราเอาเป็นอ่างไปดีกว่า หรือเอาเป็นห้องกระจกไป ห้องกระจกไปดีกว่าโอ้ แย่ละห้องกระจกไปแล้วเอาเป็นอ่างไปก็ได้อะ ไปไปกลับบ้านเพื่อน กลับกัน เดี๋ยวสัตว์ประหลาดมันจะออกมาแล้วน่ะนายต้องรีบกลับนะ โฮมบังเกอร์โอ้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วทุกคน โอเคเรามาถึงบ้านละเปิดประตูโอ้โอ้โอ้อย่าผลัก เอ๊ะเราได้แล้ว อ๋อ มันคือแต้มเฟอร์นิเจอร์ของเราทุกคนตรงเนี้ยเนี่ยพอเราเอาของมาเพิ่ม2อันแล้วแบบแต้มเฟอร์นิเจอร์มันเพิ่มด้วยนะ ปึ๊บ ห้องน้ำไว้ด้านซ้าย โอเคเอ้ยอะไรอ่ะ วันที่2ตรวจพบกิจกรรมของสัตว์ประหลาด แคชเชอร์เหรอ อย่าออกนอกบังเกอร์ดูแลตัวเองด้วยโอเค แล้วก็โถส้วมโอ้ยยังไม่นั่ง ขออนุญาตเอาโถส้วมไว้ตรงนี้นะ โอเค เอ้ากดน้ำให้ด้วย แปลกๆเสียงอะไร ไม่ มันคงทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะเราอยู่ในบังเกอร์ ขยันขู่จัง เรา drop อาหารของเราไว้ตรงนี้ก่อน โอเคน้ำ drop ไว้ เดี๋ยว เอ้ยฉันจะนอนอ่ะนายช่วยไปเดินไกลได้ไหมอ่ะ ไปนอนไกลหน่อยได้ไหมพวกนายน่ะ โอเคเปิดประตูเกือบ อะไรแบบๆ อย่าเสียงดังสิคนเขาจะนอนไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยเจ้าพวกเนี้ย พรุ่งนี้เราต้องไปเอาชั้นวางอาหาร เราจะไปเอาชั้นวางอาหารกันนะทุกคน เฮ้ย หัวเราะอะไรตลกเหรอ มาสิมาสิมา แล้วอยากได้อาวุธอ่ะ โอ้จะต้อง45,000ไลค์ถึงจะได้อาวุธ โอ้ ตอนเช้าแล้วถึงเวลาที่เราจะออก โอเค เช้าแล้วใช่ไหม สองเรารอเพื่อนเปิดแล้วเราก็หยิบจากข้างนอก พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่า โอ้ย พิซซ่า เอาพาเลทไปวางอาหาร ดีไหม หรือว่าเราควรมีชั้นอย่างอื่นเพื่อวางอาหารอุ้ยเตียงนี้ประหยัดกว่าไหมทุกคน นอนได้2คนเลยนะ ฉันต้องการที่วางอาหารน่ะเอาโต๊ะพวกนี้ไปวางอาหารดีกว่าไหม ฉันขอเลยด้วยกันโต๊ะแก้วอันนี้ ไปละ เจ้ากบข้างหน้าน่ารักเหลือเกิน เจ้ากบเราไม่จำเป็นต้องเดินไปทางนั้นก็ได้นะเรากระโดดข้ามเลยนะ ฉันลืมไปแกขาสั้น วิ่งเข้าเจ้ากบ รถแต่ขาแกซอยไวมากเลยนะ วางตรงนี้เลย โอเค นี่คือโต๊ะวางอาหารเรา เดี๋ยวเราไปหาเก้าอี้มาเพิ่มดีกว่า ต้องปิดประตูด้วย เดี๋ยวมีคนมาขโมยเฟอร์นิเจอร์เรา เก้าอี้อยู่แถบนู้น อุ้ยเราจะทันไหมเนี่ยทุกคน เอาโซฟาเลย อันใหญ่ ไป ตอนแรกว่าจะเอาแค่เก้าอี้ แต่เราดันได้โซฟามาแล้วน่ะ ปึ๊บ เปิด ไปทางนี้ ปิด โอเค เราได้โซฟาแล้ว วันนี้เราได้สิ่งของที่เราต้องการมาหมดแล้วทุกคน วาง ชึบ โอ้โห สวยมาก ทีวีเหรอ แต่จริงๆมันจะมีโซฟาอีกอันหนึ่ง ไม่เป็นไร วางไว้ตรงนี้กัน ข้ามทำไม วันนี้เป็นผีอะไร Lurker เหรอ มันจะเข้าข้างหลังเราหรือเปล่า เราวางอาหารไว้ตรงนี้ เอ้า อยู่ข้างบนสิ อาหาร drop ผิดค่าทุกคน อาหารเรามันไม่อยู่บนโต๊ะ โอเค ไม่เป็นไร เราต้องวางอาหารไว้กับพื้นสินะ ส้ม โอเค ส้มถือว่าเป็นของตกแต่ง อันนี้เพิ่มเท่าไหร่ โอ้ นี่เพิ่มน้ำด้วยนะ เพิ่มอาหาร 20% แล้วเพิ่มน้ำพิซซ่า แต่ว่าเหมือนส้มจะดีกว่า กินส้มเลยด้วยกัน ส้มเพิ่มอาหาร 15% และน้ำ 10% เงียบ เงียบ ตอนนี้คอมฟอร์ตเรา 30 หน่วย ผมเริ่มรู้สึกพอใจกับบังเกอร์ของผมแล้วนะ แต่ถ้าผมเปิดข้างหลังนี้ได้จะดีมากเลย น่าต้องจ่ายเงินอย่างเดียวหรือเปล่าข้างหลังอะ หรือว่าต้องเพิ่ม comfort ให้เพิ่มขึ้นเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวไว้หาข้อมูลเดี๋ยวมา สร้างต่อ ตอนนี้ผมโอเคละกับของผม เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้การตกแต่งบังเกอร์ของผมก็เป็นไงทุกคนดูเอา ผมไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอ ดูดีใช่ไหมล่ะ ถ้าใครคิดว่าสร้างได้ดีผมก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย